นะครับคือปัญหาของการตั้งชักโครกที่ผิดวิธี การตั้งปูนนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งมันแน่นมากนะครับ ผมยิ่งชักโครกนะครับ ที่มีฐานลักษณะแบบนี้นะครับ โอกาสที่จะได้รับความเสียหายนะครับ เมื่อมีการแก้ไขหรือซ่อมแซม มันค่อนข้างสูง การตั้งที่ถูกวิธีนะครับ เมื่อมีรูแบบนี้นะครับ รูลักษณะแบบนี้ นะครับ ถ้าไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งปูนนะครับ ก็ ให้ใช้วิธีการยิงสกรูขันฟุกนะครับ มันจะ service ง่ายกว่านะครับผมเพราะว่าการตั้งชักโครกตัวของชักโครกเองอะลักษณะของฐานที่มันแบนเรียบแบบนี้ ตั้งไว้เฉยๆก็อยู่นะครับ ผมในลักษณะของการใช้งานทั่วไปนะครับ หรือตั้งปูนขาวนะครับซีเมนต์ขาวนะครับ ไม่มากนะครับ เฉพาะฐาน บริเวณนี้นะครับสองฝั่งนะครับ หรือตั้งเป็นวงกลม ก็ได้นะครับ ตั้งแบบนี้โอกาสที่มีความเสี่ยงในการที่จะแกะออกตอน service นะครับ ต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับ โอกาสเสียหายสูงนะครับผม